สถานาการณ์ที่ท่าแร่มีเรื่องไม่ปกติทางเราคิดว่าไม่ใช่อาการของคนวิกลจริตทั่วไปไิพพก่อ,อนเหตุการณ์จะเลวร้ายเป็นมากกว่านี้พ่ออยากให้เปาโลไปช่วยพวกเขาท่าแร่เนี่ยเป็นชุมชนคาทอลิกที่มีความเก่าแก่ แต่ชาวบ้านบางส่วนก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาบวงสวงผีมาเลียกํกลังโดนอะไรบางอย่างเข้าสิงอยู่ขอคิดวัาต้องเป็นปีศาจแน่ๆเออเจ้ามาเทมแข้งเออเจ้ามาเทมขาไหวเหรอหากผีตัวนี้มันเก่งแม่ก็เที่ยงเง้านี่แหละฟันคอแม่มันโหลด ตไข้าแต่งพระูผู้เป็นเจ้าพระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลายขอพึ่งบารมีพระคิสตฆผมต้องรู้ให้ได้ว่าปีศาจตัวนี้มันเป็นใครก่อนที่มันจะสิงร่างคนทั้งหมู่บ้านจูมิตบาลินผีพวกนี้มันร้ายมากนะพอมั่นใจเหรอว่าจะปราบมันได้คุณต้องมีศรัทธาในพระเจ้าพ่อนับถือพระเจ้า แตโลกของผมนับถือผีข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลายเป้าต้นเมื่อเมื่อเต้ามเ่ท่านมีคาเอัตลักษณ์ูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และจงเป็นที่คุ้มกันจากเล่ห์คนสมิสัยเจ้าพิมซุ่มสูงแล้วขอแค่เข้ามีศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าเป็นสิสิเท่าเราในนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิต ข้าขอสั่งให้เจ้าจงสูญสมายและดำสิ่งจากโลกนี้กยูยะกินนี่กันน่